สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panok ซาพาสิงยู
เรามาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์พระราชวังอาร์คบิชอปกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ไกลจากโบสถ์นิดารอสเท่าไหร่นะคะ เดินมาค่ะ ตามป้ามาค่ะเพื่อนๆ ป้าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ทำเวลาทำเวลาเนาะ ไปค่ะ ชิ้นส่วนของวัตถุโบราณที่ถูกนำมาแสดงที่นี่ หลงเหลือมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วจากโบสถ์นิดารอสที่เราเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้รับการดูแลและซ่อมแซมให้เหมือนลักษณะ ที่เคยเป็นมาในอดีตจ้า ซึ่งสถาปัตยกรรมโบราณเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมืองไหนประเทศไหนก็มีค่าคู่ควรแก่การรักษากันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราเองก็ต้องขอขอบคุณบรรพบุรุษรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ เพราะทำให้เราเยาวชนรุ่นหลังมีโอกาสได้ชมค่ะ ป้าเองก็ถือว่าเป็น เยาวชนรุ่นหลังนะคะเพื่อนๆ อย่าเอ็ดไปค่ะ เนียนๆไปจ้า จากรูปแบบจำลองหรือโมเดลเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึง วิวัฒนาการของพระราชวังบิชอปจากปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มาจนถึงหลายร้อยปีต่อมาค่ะเพื่อนๆ
ห้าสิบปีต่อมา ร้อยห้าสิบปีต่อมา
ร้อยปีต่อมา สองร้อยสามสิบปีต่อมา And from first one how old?
Fourteen fifty.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ Panoksa พาซิ่ง ยูฮู.